สวัสดีค่ะค่ะพบกับผอ.น้อยผอ.กองสวัสดิการสังคม สังกัดเทศบาลตำบลบ้านด่านอำเภอบ้านด่านจังหวัดบุรีรัมย์ ค่ะวันนี้ผอ.น้อยมีเรื่องที่จะมาประชาสัมพันธ์ ค่ะในเรื่องของการขึ้นทะเบียนลงทะเบียนผู้สูงอายุนะคะ ค่ะซึ่งหลายๆท่านก็ส่งวันเดือนปีเกิดมาหาผอ.น้อยให้ดูให้ว่า จะลงทะเบียนได้ในช่วงไหน ค่ะตัวไหนที่ อาจจะเป็นประโยชน์ต่อผู้ที่เข้ามารับชมรับฟังค่ะผอ.น้อยเองก็จะมาลงเป็นคลิปวิดีโอ ค่ะเป็นการประชาสัมพันธ์ไปในตัวเลยนะคะกลับมาดูท่านนี้ส่งวันเดือนปีเกิดมาท่านบอกว่าท่านเกิด วันที่สามสิบกรกฎาคม สองห้าศูนย์แปด เกิดสามสิบกรกฎาคมสองห้าศูนย์แปดลงทะเบียนผู้สูงอายุได้ในช่วงไหนนะคะค่ะสำหรับท่านที่ส่งวันเดือนปีเกิดมาค่ะท่านสามารถลงทะเบียน ผู้สูงอายุได้ตั้งแต่วันที่หนึ่ง ตุลาคมสองพันห้าร้อยหกสิบหก ซึ่งจะเปิดลงทะเบียนผู้สูงอายุไปจนถึงวันที่สามสิบ กันยายนสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ปิดปรับปรุงระบบเดือนเดียวก็คือเดือนธันวาคมสองพันห้าร้อยหกสิบหกนะคะ ค่ะลงที่ไหนลงที่องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นไม่ว่าจะเป็นอบต.ไม่ว่าจะเป็นเทศบาล หรือสำนักงานเขตค่ะที่ท่านมีชื่ออยู่ในทะเบียนบ้านนะคะณภูมิลำเนาที่ท่านมีชื่ออยู่ในทะเบียนบ้านค่ะเอกสารหลักฐาน ที่ท่านจะต้องนำไปบัตรประจำตัวประชาชนทะเบียนบ้าน ทะเบียนบ้านฉบับปัจจุบันนะจ๊ะสมุดหน้าบัญชีเงินฝากธนาคาร ได้ทุกธนาคารทั้งนี้ทั้งนั้นต้องตรวจสอบดูด้วยนะจ๊ะว่าบัญชีของท่านมีการเคลื่อนไหวไหมแต่เอกสารหน้าสมุดบัญชีที่เอาไปให้พนักงานเจ้าหน้าที่ลงทะเบียนมีการเคลื่อนไหวไหมมีเงินออกเงินเข้าเงินฝากเงินถอนหรือไม่ค่ะก็ต้องดูตรวจสอบดูให้ดีนะจ๊ะ ค่ะก็คงจะชัดเจนค่ะสำหรับท่านที่สอบถามมา สามสิบกรกฎาคมสองห้าศูนย์แปดลงได้ช่วงไหนลงได้ตั้งแต่วันที่หนึ่งตุลาคมสองพันห้าร้อยหกสิบหก ค่ะเปิดลงทะเบียนไปจนถึงวันที่สามสิบกันยายนสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดปิดปรับปรุงระบบเดือนเดียวก็คือเดือนธันวาคมสองพันห้าร้อยหก สิบหก อย่าลืมไปลงทะเบียนณภูมิลำเนาที่ท่านมีชื่ออยู่ในทะเบียนบ้านนะจ๊ะ เอกสารหลักฐานบัตรประจำตัวประชาชนค่ะ ทะเบียนบ้านที่เป็นฉบับปัจจุบัน แล้วก็หน้าสมุดบัญชีเงินฝากธนาคารได้ทุกธนาคาร เลือกเอาธนาคารใดธนาคารหนึ่งที่มี การเคลื่อนไหวของบัญชีค่ะ ก็คงจะชัดเจนสำหรับท่านที่สอบถามมา หรือท่านใดที่จะสอบถามผอ.น้อยเพิ่มเติม ค่ะ สอบถามเพิ่มเติมได้นะคะ จะให้ดูให้ว่าเริ่มลงทะเบียนได้ในช่วงไหน ส่งวันเดือนปีเกิดมานะจ๊ะ ส่งวันเดือนปีเกิดมาผอ.น้อยจะดูให้ว่าท่านจะลงทะเบียนผู้สูงอายุได้ในช่วงไหนแล้ว ค่ะ แล้วจะได้รับเบี้ยยังชีพตั้งแต่เดือนไหนเป็นต้นไปนะคะ ค่ะ ก็ทุกคำถามที่ส่งมาหาผอ.น้อยผอ.น้อยตอบทุกคำถามไม่มีคำถามไหนที่ค้างตอบ อย่าลืมกดติดตามผอ.น้อย ชาแนล ท่านจะไม่พลาดข้อมูลข่าวสารสิทธิประโยชน์ต่างๆกันนะคะ ค่ะ สำหรับในคลิปนี้ผอ.น้อยต้องกราบลาไปก่อนพบกันในคลิปหน้า สวัสดีค่ะ